อยากแยกเชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะต่อกันเป็นลายดูนี่นะคะหญ้าหนาความหนาของมันหนาแน่น อย่างที่บอกเลยแปลงเนี้ยสามสิบไร่ ยางอ่อนเจ้าประจำงานเจ้าประจำของพี่ขาวเขาแล้วนี่แกวิ่งหกเที่ยวเพราะว่า หญ้ามันหนา หนาแล้วก็เป็นหญ้าคาด้วยหญ้ามันแน่นแน่นมากเนี่ยดูความแน่นของมัน ตัดกลายเป็นอืดไปเลยเนี่ยแล้วแน่นทั้งแปลงนะคะไม่ใช่แน่นแค่ช่วงนี้แน่นทั้งแปลงเลย สามสิบไร่นี่ก็หลายชั่วโมงอยู่ แล้วซอยด้วยนะคะซอยด้วยซอยนี่พี่เขาน่าจะวิ่งครั้งเดียว หรือเปล่า หรือสองครั้งก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่า เพราะว่า <coughs> เอาครั้งเดียว น่าจะเหลือเยอะไหม ถ้าสองครั้งน่าจะสวยเนอะเพราะว่าระยะห่างมัน ห่างเยอะเหมือนกันนะระหว่างต้นเพราะยางมันต้นเล็กอยู่ค่ะ สามเมตรอันนี้ก็วิ่งหกเที่ยวไปเลยพี่ขาวเพราะว่าแก มันหญ้ามันหนาหญ้าคาล้วนๆส้มซ่าเราไปแบบ เหนื่อยหน่อยวันนี้เจอหญ้าหนาๆอย่างเงี้ย เนี่ยนะคะความยาวมันยาวไอ้ความยาวไม่เท่าไหร่ กว้างมันมันเป็นแนวแนวเนี้ยมันจะกว้างมาก สามสิบไร่อะค่ะ นึกภาพ จริงๆนะถ้าในมุมมองตากล้องนะตากล้องมองว่า ซอยหน้าถ้าสองเที่ยวกำลังสวยเพราะยางเขาต้นเล็กนะคะ มันยังต้นเล็กอยู่ยางนี่กี่ปีได้อะ ห้าปีได้ไหม ประมาณนั้นละมั้งคะ เมื่อกี้ถาม เขาบอกยางรู้สึกอะไร สองศูนย์ห้า ไม่มั่นใจใช่ไหม <laughs> อันนี้ไม่รู้จักพันยางนะคะฝั่งนี้ค่ะหนาอึดแน่นเลย เนี่ยมาละ นี่เที่ยวที่ห้านะไม่หมดหรอกเพราะว่าต้องวิ่งเรื่อยๆต้องเที่ยวที่หก มันหนามันหนามันแน่น ความหนาแน่น ตากล้องนี่ ไม่ได้ไปถ่าย ตามเจ้ายักษ์ หลายวันละ อืด แบบ รู้สึกหนักตัว อันนี้คือ นี่นะคะ เที่ยวที่ห้า ยังว่าแหละมันหนา เราก็ต้องวิ่งประมาณหลายวัน จริงๆของเราถามน้าคนขับแล้วแกบอกออกไม่ได้ก่อนมันลื่นเพราะที่ที่ไปเป็นแปลงควรทั้งนั้นเลย ปกติแกก็ฝนหยุดวันเดียวแกก็ไม่ออกแล้วเนี่ยเมื่อวานตากล้องก็เข้าใจผิดคิดว่าเอ้ย น้าแกวันนี้น่าจะออกนะเมื่อวานฝนแรงอะไรเงี้ย เช้าเช้า น้าบอกไม่ไป <laughs> ผมไม่ไปเขาไปไม่ได้ไปก็เออทำงานไม่เต็มที่อะไรเงี้ย เดี๋ยวมันลื่นมั่งอะไรมั่งมันลำบากหลายเรื่องเออก็เลยแล้วแต่น้ากันแกบอกมันต้องแรงอย่างน้อยสองวันมันถึงจะไปได้ อ๋อ เข้าใจเพราะคนขับรถนะเขาก็รู้อะหน้างานเขาทำได้ไม่ได้ได้แค่ไหนอะไรเงี้ยนะคะ เจ้าส้มนี่จริงๆเขาน้ำหนักประมาณสี่ตันนิดๆนะ ไอ้บ่าวยักษ์เราเนี่ย ถามน้าคนขับแล้วแกบอกว่า หกตันถึง กว่าด้วยซ้ำไปแกบอกรวมหางรวมอะไรแล้ว อ่า ตอนแรกเข้าใจผิดคิดว่าห้าตันกว่าตั้งนานอันนั้นมันแรกๆคือไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ใส่ หางห้าตัน กว่าๆแกบอกไปหกตันเลยหกตันนิดๆด้วย อ่าก็เข้าใจ เพราะน้าแกคนเอารถขึ้นตาชั่ง ร้อนอะ อบอ้าวเมื่อกี้มาตรงนี้นะฝนขึ้นทุกทีเลย ซอยด้วยนะคะ เก็บหัวเก็บท้ายถ้าแบบนี้นะวันนี้ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่เหมือนเมื่อวานแต่ยังเป็นรอยนะเจ้าส้มอ่ะ เนี่ยเจ้าส้มยังเป็นร่องอยู่นะเหมือนกันนะเป็นรอยเหมือนกัน ขนาดว่าเขาไอ้นี่แล้วนะ คูโบต้าทำงานสบายสบายที่ขาวนี่ทำปรับอ่าสามวันที่แล้วทำงานตากฝน อาจจะงานเร่ง ก็ เข้าใจแหละคูโบต้าก็เบาทำงานได้อิจฉา โอ้ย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 เสียงอะไร ร้อนจังเลยอ่ะวันนี้